ว่าเขาทำไม ใช่ ถ้าเจอถ้าเจอ ดี เอ็น เอ เนี่ยเราก็ไม่ได้เถียงสักคำหนึ่งเอาพูดง่ายถ้าเจอ ดี เอ็น เอ อยู่ในกางเกงเนี่ยจบเลย เราไม่พูดเลยสักคำหนึ่งยอมรับโดยสภาพเลยโดยสดุดียอมรับ แต่นี่ไม่มีอะไรเลย ลายนิ้วมือก็ไม่มีไม่มีสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะให้เราเชื่อได้ไงอ่ะ นะ จะเชื่อได้ยังไงอุ้มไปจูงไปหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้ หนึ่งแค่เหตุผลมันก็ไม่เพียงพอที่จะทำแล้ว ถูกไหมเหตุผลมันก็ไม่เพียงพอที่จะทำแล้วหนึ่งแรงจูงใจมันจะต้องทำมีต้องมีแรงจูงใจ มีมูลเหตุที่ต้องทำ เออมูลเหตุมันต้องมี เออ ใช่แล้วอยู่ๆเนี่ย มากล่าวหาเขาอย่างงู้นกล่าวหาเขาอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ไง เอฟ ซี เออ คือมันผิดวิสัยอ่ะผิดสังเกตอ่ะ เออพยายามสร้างความชอบธรรมหรือว่าตัวเองเริ่มรู้แล้วว่ามันจะไปต่อไม่ได้แล้ว เริ่มรู้หรือเปล่าว่าจะไปต่อไม่ได้แล้ว เออ แล้วถ้าครั้งนี้นะถ้าเขาแพ้เนี่ย เอฟ ซี เขาก็จะถอยเพียบเลยนะ สถานะสถานการณ์เขาจะไม่ดีเลยนะ เออแล้วการที่เขากล่าวหาอย่างเงี้ย ถ้าเขายกมาเมื่อไหร่เนี่ยงานเข้าเลยจะบอกไว้เลยที่เขาพูดมาโดยตลอดเนี่ยมันจะกลายเป็นเขากล่าวหาเลยนะ ถูกไหม เออจะกลายเป็นว่าเขาขาเนี้ยที่เขาพูดมาทุกทุกถ้อยทุกคำทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะเป็นการกล่าวหากันโดยแท้จริงนะ ถูกไหม เพราะตอนนี้เขาพยายามเร่งเร่งทุกอย่างเร่งสร้างภาพเร่งให้เห็นภาพว่าเออเป็นอย่างนู้นเป็นจริงอย่างที่เขาคิดนู้นนี่นะซึ่งสมัยก่อนเขาไม่เคยคิดอย่างนี้เลย นะเขาบอกว่าเขาอยู่ด้วยกันเขาไม่มีปัญหาเขาไม่เชื่อหรอก เห็นไหม เออแล้วปัจจุบันนี้ทำไมมันเชื่อวะ <laughs> เชื่อสนิทใจได้ยังไงวะ เออเป็นไปได้ ใช่มันจะไม่เหลืออะไรเลยละเอาบอกตรงนะ เอฟ ซี เขาก็จะถอยออกมา ถูกไหม นี่มันเป็นการกล่าวหากันโดยร้ายแรงเลยนะแอดบอกได้เลยกล่าวหากันร้ายแรงมาก พยายามจะไปชักจูง เอฟ ซี ฝั่งเราให้เชื่อเขา บอกว่าไปคบกับเขาทำไมเขาเป็นคนไม่ดีเนี่ยเออเขาอยากจะรู้เหมือนกันเหตุผลไปคบเนี่ยเพราะอะไร เออเขาพูดอย่างเงี้ย ไปคบเขาทำไม อ้าวเราก็ต้องถามสิว่าอ้าวก็เขาเชื่อว่าไม่ได้ทำไงเขาถึงคบไง เขาเชื่ออย่างนี้ เออที่เขาคบเนี่ยเขาคบคือว่าเขาเชื่อว่าไม่ได้ทำ ว่าถูกใส่ร้ายเขาเชื่อแบบนั้น ถูกไหมเขาเชื่อนะ เออ ถ้าเขาไม่เชื่อเขาไม่คบหรอก เออ ใช่ นั่นแหละ มันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี นะ แม้มาว่า เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี ไปคบกับเขาทำไมเออเป็นบุคคลที่คบไม่ได้หนึ่งละเขาเป็นคนที่ว่าขึ้นขึ้นลงลงว่างั้นเป็นคนที่โมโหร้าย เอออยากจะอยากจะด่าก็ด่าอยากจะร้องเพลงก็ร้องเพลง อยากจะกระเด้าดินก็กระเด้าดินนะเออคนแบบนี้ไปคบเขาได้ยังไง เออเป็นคนไม่ดี เอ้า มันก็ไม่ได้หมายเขาเป็นคนแบบนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้ร้ายนี่ถูกไหม มันไม่ได้หมายความอย่างนั้น เออคนเขานิสัยเขาอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรนี่ ถูกไหมล่ะ <laughs> เอฟ ซี เออคุณเห็นเขาไหมล่ะถ้าคุณว่าเขาเป็นทำร้ายคุณเห็นเขาไหมล่ะ เออ ใช่คุณก็ไม่ได้เห็นเขาอ่ะ เออแล้วคุณไปใส่ร้ายเขาได้ยังไง เออว่าเขาทำ เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน แอดว่าไปคอยดูแล้วกันคนมันไม่ได้ทำมันยังไงมันก็ไม่ได้ทำแหละเขาก็พูดเขาอยู่เขาไม่ได้ทำ แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ทำพูดอย่างเงี้ยไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องทำใช่ไหม มีเหตุผลไหมไม่มี มีมูลเหตุมีแรงจูงใจไหมไอ้แค่ตอนนี้เขาใส่ใส่ความว่าไงใส่ความว่า จะพาไปส่งพระด้วย อ่าจะพาไปส่งพระแล้วแล้วอ่ากวางน้อยเนี่ยขัดขืน เออก็เลยเผลอเผลอมือลงทำร้ายไป <laughs> เขาจะเอาไปเป็นภาระทำไมถามหน่อย ฮะ เอาไปเป็นภาระทำไมให้เขาอยู่ตรงนั้นมันก็ดีอยู่แล้วนี่ถูกไหม เออมันไม่ได้ไปเที่ยวนะ เขาไปทำงานเออไปส่งพระจะเอาเด็กไปทำไมถามแค่นี้ เออคิดแปลกๆ เอฟ ซี นะพยายามจะโยนทุกอย่าง เออพยายามจะชี้นำให้คิดอย่างนู้นอันนั้นนะถือว่าเป็นการคิดไปเองทั้งนั้นบอกตรงๆเลยนะเป็นการที่คิดไปเองไม่ไม่ได้เป็นความจริงอ่ะ คิดไปเองอ่ะ อ่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแค่นี้ตรงนี้มันก็จบลงแล้ว เออเขาไม่ได้ทำแล้วเขาจะไปทำแบบนั้นเพื่ออะไรเอามาเป็นภาระ เออหาว่า เออก็เขาเพราะว่าเขา เขาอะไรเขาโกรธ เพราะเด็กไม่ยอมโกรธอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่แล้ว อืม นะ มันไม่ใช่แล้วตรงนั้น นี่แหละ เอฟ ซี นะบอกได้เลยว่าแอดว่านะ มันผิดนะ ใช่ คือพูดง่ายๆถ้ามีหลักฐานนะแอดก็จะเชื่อนะ ถูกไหมล่ะถ้ามีหลักฐานที่มันชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะเชื่อ แต่นี่มันไม่มี มันไม่มีหลักฐานไง เอฟ ซี แค่นี้เอง ง่ายๆเนี่ยมันไม่มีหลักฐาน ถ้ามีหลักฐานเราก็เชื่อ มีหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์นะ เออ มีมูลเหตุ ต้องมีมูลเหตุหนึ่งอะแรงจูงใจต้องมีด้วย ถูกไหมต้องมีมูลเหตุแล้วก็มีแรงจูงใจ ทุกคนทุกอย่างอะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีมูลเหตุ ต้องมีหลักฐาน อ่า มีมูลเหตุว่าทำไมเขาต้องทำมันต้องมีสาเหตุถูกไหม อ่ามีแรงจูงใจต้องมีอะไร แต่นี่มันไม่มีเลย ก่อนหน้านี้มันไม่มี ถ้ามีเราก็จะเชื่อ ใช่ อันนั้นเป็นการเขาพูดแต่แรก แต่ปัจจุบันนี่ไม่แล้วต้อง คือปัจจุบันต้องซ้ำซ้ำเติมอ่ะ <laughs> เออ ไม่ช่วยแล้วจะซ้ำเติมอีกนะเออ ปัจจุบันมันคนละเรื่องแล้วตอนนี้นะแอดก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน เขาทำไมเขาคิดอย่างนั้น ใช่ คือหลักฐานมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้ระบุอะไรมันก็ไม่ชัดเจน คนเราจะลงโทษใครสักคนหนึ่ง มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิ้นสงสัย ถูกไหมต้องสิ้นสงสัยด้วยนะ แต่นี่มันไม่ มันก็ต้องสงสัยอยู่อ่ะ ถูกไหมมันก็ยังสงสัยอยู่เฮ้ย เออ จะไปกล่าวหาได้ไงก็เมื่อ ก็พูดง่ายๆจะไปกล่าวหาได้ไงเพราะมันยังสงสัยอยู่ถูกไหม เออ คนเราเนี่ย ถ้าไม่ไม่สงสัยแล้วเนี่ย มันจบแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มันก็โอเคไงเราก็เชื่อถือได้ แต่นี่มันยังคาราคาซังอยู่สงสัยทุกอย่างเลยนะ สงสัยทุกอย่าง ก็เงินยังไงล่ะ เออ เงินด้วย เงินก็มีส่วนคุณวันเพ็ญเงินก็มีส่วนแล้วก็ เอ่อแล้วก็ ความอ่าอิจฉาริษยา นะ เอ่ออยากจะแข่งขัน อยากจะได้ดี อยากจะแข่งขันนู่นนี่นั่น มี มีส่วน มี กับคนที่เขาเป็นคนที่จิตใจที่เขาคับแคบอะนะ แต่ก่อนไม่มีปัญหา สมัยก่อน สมัยก่อนก็คือสถานะก็เท่าเทียมกันถูกไหม ต่างคนต่างไม่มีเหมือนกัน มันก็ไม่ได้มีอะไร มันไม่มี มันไม่มีอ่า อะไรผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหม แต่ก่อนนี่ก็คบ คบหาสมาคมกันไป ต่างคนต่างเอื้ออาทรต่อกัน ตอนก่อนเกิดเหตุ ต่างต่างคนต่างเอื้ออาทรต่อกัน ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน เอ้ย เดี๋ยว วันนี้จะไปธุระก่อน เอ้า เอากวางไปเลี้ยงให้แทนหน่อยนะ เออเขาก็เลี้ยงไม่ได้มีปัญหาอะไร พาไปกินข้าว พาไปเลี้ยง พาไปนู่นไปนี่ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เออ นะต่างคนต่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันโดยไม่มีอะไรเลย เห็นไหม สมัยก่อนมันไม่ได้มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องไง มันก็มันก็เลย แบบธรรมดาธรรมดาเลยเออคบกันแบบแบบญาติพี่น้องกันนั่นแหละ แต่พอตอนนี้มันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันบังตาแล้วความอิจฉาไอ้หามึงได้มากกว่ากูได้น้อยกูได้มากนะเห็นไหมมันจะเกิดการอิจฉาและเกิดการเป็นแรงแรงอิจฉาริษยาเกิดขึ้น จะเอาชนะกูไซโคแม่งเลย <laughs> นะกูแบล็กเมย์แม่งเลยนะเออไหนๆมึงจะเหนือกว่ากูจะไม่ให้เหนือกว่ากูได้กูเล่นงานแม่งเลยตอนหลังๆนี่เริ่มเปลี่ยน นิสัยเปลี่ยนเลย ใช่ ล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมนั่นแหละ สมัยก่อนเป็นไงแล้วปัจจุบันเป็นไงเอาง่ายๆดูจาก ดูการ ทวงอ่ะดูจากทวงเงินแล้วกัน เอฟ ซี เอ่อคนเราถ้าจิตใจเขาดีเนี่ย ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาไม่คิดถึงเอาไม่เอามาพูดถึงเลย อันนี้ติดหนี้ก็ยังทวงเลย สี่สิบบาท ยังทวง นะแกงถุงยังทวง ของบุพการียังทวง นะเอ่อมาม่าเด็กยังทวง คิดดูแค่นี้ก็จบแล้วไหม คนเรามันต้องมีมูลเหตุถูกไหมล่ะมีสาเหตุ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เขาพูดขึ้นมาเองทั้งนั้นเราไม่ใช่แบล็กเมย์หรือไปกล่าวหาเขาไม่มีเขาพูดเองทั้งนั้น นี่ไง คือสาเหตุไง เอฟ ซี เออแล้วมันใช่หรือไม่ถามแค่นี้นะ จริงหรือเปล่า เออ เขาเป็นคนแบบนี้ ถามว่าอิจฉาริษยาไม่ไม่ต้องถามเรื่องนี้เลยคนแบบนี้เขาก็ต้องอิจฉาริษยาสิ มันชัดเจนไหม เออชัดเจนไหมแบบนี้ไหม เออทวง อ่ะทวงแกงถุงนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมทวง อ่า ทวงสี่สิบบาทค่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับค่าธูปธูปเทียนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ เอ่อทวง นะ สี่สิบบาทก็ทวงทวงกระทั่งของเด็ก เด็กอันนี้น่าเกลียดนะทวงมาม่าเนี่ยบอกว่า เอ่อเลี้ยงเด็กนู่นนี่นั่นอ่ะเด็กไปบ้านไหนเขาก็เลี้ยงบ้านนั้น อ่ะทุกบ้านเขารับหมดแหละเด็กมากินมาเล่มาเที่ยวเล่นบ้านเขาเขาก็ต้องดูแลมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องถูกไหม เด็กมา กินข้าวบ้านไหนเด็กมามาเล่นกับบ้านไหนบ้านนั้นก็ต้องดูแลเออเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลามันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่นี่มันไม่ใช่ไง <laughs> อะไรนะ ใช่ไหม ใช่ไม่มีความเมตตานี่เออมาทวงกันได้ยังไง เห็นไหม มาทวงได้ยังไง คิดดูขนาดเรื่องเรื่องยืมเงินน่ะ เอฟ ซี นะ ขานี้เขาไปอ่าไปยืมเงินยืมเงินยังเอามาพูดอีก ยืมเงินเนี่ยไม่ใช่ได้ด้วยนะ ไม่ได้นะยืมเงินแล้วยืมไม่ได้ด้วยก็ยังมาพูดว่าเนี่ยเออครั้งหนึ่งเธอมายืมเงินฉัน เอาเรามาพูดทำไม ยืมว่าให้ก็ว่าไปอย่างนี้ไม่ให้ด้วยนะ <laughs> ไม่ให้แล้วมาพูดทำไม หรือจะลำเลิกบุญคุณเหรอมันก็ไม่ใช่อีกแหละเพราะว่าคุณไม่ได้ให้เขาแล้วคุณมาพูดทำไม เออ คุณไม่ได้ให้เขานี่เออแต่ให้ก็ว่าเออว่าเออลำเลิกบุญคุณก็ว่าไปอย่างเพราะคุณให้เขายืมถูกไหมแต่นี่คุณก็ไม่ให้เขาด้วยแล้วมาพูดเพื่อ มีบุญคุณกันตรงไหนวะ <laughs> มีแต่จะไปเล่นงานเขาแหละว่าหาว่าเขามายืมเงิน หาว่าเขาตกตกอับตกยากเหรอมาหายืมเงินคนเออแต่ก็ไม่ให้ด้วยนะ ดูเอาแค่นี้ก็พอ เอฟ ซี คนเราดีดีๆเนี่ยนะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาไม่คิดถึงหรอกเขาไม่พูดถึงหรอก ถูกไหม เออเขาจะไม่พูดเลยแต่นี่นะครับ แต่นี่เขาพูดทุกเม็ดทุกเรื่อง มา ไม่แน่ใจนะครับนะ คุณอัชรานะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะเอ่อเขาจะเข้ากับเพื่อนฝูงได้หรือเปล่า เออเขาก็จะอ้างจังคนเนี่ยเรือคนเนี้ยเขาอ้างจังว่าเขาต้องดูแลเขาต้องดูแลลูกเขาเขาต้องดูแลนู่นดูแลนี่ อ้างอยู่ตลอดเวลา นะ ใช้ตรงนี้แหละเหลือคนนี้คนเดียวก็คืออ้างตลอดเลยว่าต้องดูแลต้องคอยช่วยเหลือเขานู่นนี่นั่นเห็นไหม นั่นไง เป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี ดูเขาดูเขาทำแล้วกันไม่เข้าใจ เอ่อแล้วต่อไปก็ไม่รู้แหละเขาจะอ้างอะไรได้อีก นะ